มา112โอเค345 บาทนะคะทุกคนมาดิคูณ9คูณ9ไป1,035 บาทผีเสื้อมาคูณ25คูณ25ไป750 บาทนะคะทุกคนนะโอ้เงินรางวัลก้อนโตเข้ามา2,242
<coughs> อ่ะก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะคะนะเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะที่หน้าเกม Butterfly Blossom นั่นเองนะคะเพื่อนๆนะก่อนที่เราเนี่ยจะไปเริ่มเล่นนะทุกคนก็ฝากเพื่อนๆนะคะกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งในช่องเราด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะคะทุกคนนะถ้าเพื่อนแบบอยากมาลองเล่นหรืออะไรยังไงเนี่ยสนใจโปรโมชั่นจากเว็บที่เราเล่นอยู่ตอนนี้นะคะก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปเข้าไปกันได้เลยนะคะเว็บที่เราเล่นอยู่ตอนนี้เนี่ยก็มีโปรโมชั่นสำหรับเพื่อนๆที่เปิด user ใหม่ด้วยก็คือโปรโมชั่น 100% นั่นเองนะคะทุกคนฝาก100รับ100ฝาก200รับ200ฝาก300รับ300ฝาก400รับ400ฝาก500รับ500บาทกันเข้าไปเลยนะคะถ้าเพื่อนสนใจไหนคลิกลิงก์ใต้คลิปกันเข้าไปได้เลยเนาะทุกคนเนาะมาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่านะคะเพื่อนๆทุนที่เราเอามาวันนี้นะคะทุกคนอยู่ที่150บาทนะคะเราก็จะขออนุญาตเพื่อนๆนะคะเริ่มจาก bet 30บาทเลยเดี๋ยวขอกด bet 50สักรอบดู ขอกด bet 50รอบหนึ่งปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่ากด bet 50รอบแรกก็คือจะเข้า free game เลยนะทุกคน มาหรือเปล่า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 โอ้โห กดรอบเดียวทุกคนเข้า free game เลยนะคะกดรอบเดียวก็คือเข้า free game เลยแล้ว bet 50บาทด้วยมาดูกันว่ามันจะเข้าหรือเปล่าเข้าไม่เข้านี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะทุกคน โอ้โหมา37บาทนะคะทุกคนนะ สวยมาดิ225คูณ6ไป30บาทนะคะทุกคนนะ มาคูณ9คูณ9คูณ9ไป202บาทนะคะทุกคน โอเคได้มา457บาท112โอเคนะคะรางวัลรวมทั้งหมดก็อยู่ที่810บาทนะคะทุกคนจบไปแล้วนะคะตอนนี้ก็คือได้กำไรมาแล้วนะคะทุกคนนะ งั้นก็ปั่น bet 50บาทไปเลยแล้วกันเนาะทุกคนเนาะไหนๆมันก็ขึ้นมาละปั่น bet 50บาทไปเลยแล้วกัน free spin จะเข้าอีกหรือเปล่าโอ้โห free spin เข้ามา2รอบติดๆกันเลยนะคะทุกคนนะงั้นก็เริ่มเลยละกันนะคะเพื่อนๆเริ่มเลยละกัน คูณ3ไป90บาท มา112โอเค345 บาทนะคะทุกคนมาดิคูณ9คูณ9ไป1,035 บาทผีเสื้อมาคูณ25คูณ25ไป750 บาทนะคะทุกคนนะโอ้เงินรางวัลก้อนโตเข้ามา 2,242 บาทนะคะเพื่อนๆ โอ้โห โอ้โห มาดิ มาดิคูณ9ไป 1,350 บาท คูณ35 875มาอีก175 บาทนะคะทุกคนโอเคเงินรางวัลก้อนโตทั้งหมดก็โอ้โหได้มา 3,037 บาทเลยนะคะทุกคนตอนนี้ก็คือได้กำไรมาไปที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะเอาจริง คูณ3ไป210 บาท ไป210ผีเสื้อมาอือหืออือหือคูณ9ไป900 บาทดอกนี้คูณ45มา225นะคะทุกคนโอ้โหรางวัลก้อนโตเข้ามา 1,545 บาทนะคะทุกคนนะ75 75 6คูณ6ไม่ใช่6คูณ9ไป 1,000 โอ้โหทุกคนดู โอ้โหคูณ55ดอกนี้ 4,125 บาทเลยนะคะดอกสุดท้ายปิดไปสวยๆนะทุกคน 5,242 บาทนะคะทุกคนนะ เงินรางวัลรวมทั้งหมดเนี่ยก็อยู่ที่ 12,157 บาทนะคะเพื่อนๆทุนมา150 บาทตอนนี้เนี่ยก็มีอยู่ 12,967 บาทนะงั้นเดี๋ยวเราจะเลิกเล่นแค่นี้เลยดีกว่านะคะกำไรเนี่ยก็หมื่นกว่า 12,000 กว่าเลยนะทุกคนนะถ้าเพื่อนๆอยากมาลองเล่นหรืออะไรยังไงไหนคลิกลิงก์ใต้คลิปเข้าไปกันได้เลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะปักหมุดลิงก์สมัครไว้ให้ที่ใต้คลิปนะอย่างที่บอกนะคะทุกคน เว็บที่เราเล่นตอนนี้เนี่ยก็มีโปรโมชั่นสำหรับสมาชิกใหม่ด้วยก็คือโปรโมชั่น 100% ฝาก100รับ100ฝาก200รับ200ฝาก300รับ300ฝาก400รับ400ฝาก500รับ500 บาทนะถ้าสนใจเนี่ยคลิกลิงก์ใต้คลิปกันเข้าไปได้เลยสำหรับวันนี้นะเราก็ต้องขออนุญาตพอแค่นี้ก่อนฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย